โยนส่งต่อกันขึ้นไปครับ SANY ฟ้าบันดาลก่อสร้างสายโหด สามคัน หน้างานที่กุดแคนครับบ้านขวาว ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โคลนเละเป็นโจ๊กครับ จากมุมนี้จะเห็นได้เลยว่า สามคันนั้น ยืนเรียงกันเป็นแถวเลย สามขุนพลนี้ประกอบไปด้วยป๋าเจาะ ปรมาจารย์สายโหดของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง SANY เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ใกล้ๆนี่นะครับ บุก บูลงมา กวาดเลนส่งต่อ โยนไปให้กับฝั่งของท่านเปาขั้นเทพ SANY เอส วาย สองร้อยสี่ อยู่ตรงกลางเลยครับ รับช่วง จากป๋าเจาะ ด้านล่าง โยนขึ้นไปใส่หลุม แบบเละเป็นโจ๊กนี่นะครับ พี่ต้นสุดหล่อ สองหนึ่งห้าสี่ ยืนประจำที่ รับจากหลุม โยนข้ามฟากขึ้นฝั่ง ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างดีครับ แสงแดดอ่อนๆท้องฟ้า มืดครึ้มมา เป็นสเต็ปการทำงานของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างอยู่แล้วครับ โคลนจะเยอะแค่ไหนส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีฝังครับ ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสจริงๆสาดขึ้นอย่างเดียวครับ อย่างที่เห็นครับ ป่าจอนี่ปิมปิมเลย ปิมปิมโคลนเลยครับ เวลาสวิงนี่ตูดถูโคลนเลย ขยับเดินออกไป ยืนนานไม่ได้ ล่อนลงเรื่อยๆ งานโคลนนี่กลับมาคึกคักกันอีกรอบ และยังไม่หมดเท่านี้ ยังจะต้องคึกคักต่อไปครับ เพราะว่าดูบรรยากาศโดยรอบดิครับ ชั้นโคลนเนี่ยโอ้โห อย่างเยอะ จวดอย่างเดียวครับ ตามลำดับ สำหรับ การทำงานแบบ ความยากนิดนึง นะครับป๋าเจาะนี่ สุดๆเลยล่ะ นะตอนนี้ ช่วงล่างนี้มองไม่เห็นแล้วครับ โคลนท่วมหมด ท่านเปานี่ก็ยืนเอียงๆสายชิวประจำทีมก็พี่ต้นแล้วครับ หน้างานที่นี่ก็ ความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเนี่ย โคลนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับของหน้างานเนี่ย ที่สาดออกไปเนี่ย แล้วก็ที่ยังเหลืออยู่ ไม่หมูครับ ถ้าเป็นหมูก็หมูป่าเขี้ยวลากดินครับ หนังเหนียวต้มสามวันสามคืนเนี่ยถึงจะเปื่อย ถ้าเป็นหมูป่า ขยับเดินปาเจาะ ยืนนานไม่ได้ครับยืนนานลงไปเรื่อยๆ เห็นว่าแข็งๆอย่างนี้ พิษสงรอบตัวครับ ประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เรื่องติดลมนั้นถือเป็นเรื่อง ปกติของทีมงาน สำหรับที่นี่หนักสุดอยู่คันเดียวก็คือสองร้อยสี่ โคลนน้ำ ท่วมไปครึ่งตัว ต้องชะงักอยู่หลายวันนะครับ ฝั่งของท่านเปาเนี่ย เนี่ยหลุมอยู่ตรงนี้นี่เองครับ อยู่ตรงนี้แหละ ท้ายเครื่องสูบน้ำนี่แหละ สังเกตดีๆจะเห็นไม้ปักอยู่ นั่นแหละครับหลุมนี่แหละครับ หลุมของท่านเปา เนี่ยสาดไปสาดมาก็หมดอยู่นะ สังเกตดีๆนะครับ สีดำเข้มๆเนี่ยคือยังไม่ได้สาดสีดำสีเขียวเนี่ยยังมีโคลนอยู่ มีน้ำเนี่ย แต่ว่าบริเวณพื้นที่ สีออก เทาๆหน่อยเนี่ยคือพื้นที่ที่สาดออกไปแล้ว หกล้อวิ่งแรงเหลือเกินโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนเลย ชุดที่แนวร่วมฟ้าบันดาลที่มาวิ่งดิน จิ้มดูก่อน เสียแทนจวดจวด จิ้มดูก่อนปลาเจาะ วิ่งอยู่ สี่คันครับ หกล้อ เสียพลเสียแทนเสียอันแล้วก็ พอยอดครับ พอยอดหรือว่าช่างยอด หรือว่าเสียยอด หรือว่าอาจารย์ยอด อ่าพ่อของพี่ต้นน่ะ วิ่งสบายๆ น่าดูก็ฝั่งของแมคโครนี่แหละ ฝั่งของรถขุดนี่แหละ ท่านเป่าศาสตร์ไม่ทันป๋าเจาะนิ่งรอก่อน ไปเรื่อยๆครับทรงนี้แหละครับ จากมุมนี้ก็เห็นครบสามคัน พักกันไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอเจอกันใหม่ช่วงหน้าช่วงนี้ สวัสดีครับ